รู้ตัวออกแต่บอกเพื่อนไม่ได้นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ที่เพจไฮโลไฮเทค101นะครับ ก็จะมารีวิวตัวส่งซิกจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองไปดูกันครับ
มาดูนะครับ เดี๋ยวช่างบอยจะอธิบายตัวส่งซิกดู ตัวส่งซิกเนี่ยตัวเนี้ยอาจจะเป็นแบบรีโมทนะครับ ตัวส่งซิกอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นหูฟัง แต่วันนี้เราจะมารีวิวตัวรีโมทแล้วกันนะครับ ตัวรีโมทอุปกรณ์มันได้อะไรไปบ้างหนึ่งกล่องหนึ่งกล่องก็จะมีตัวเพจตัวเขาเรียกว่าตัวรับนะครับ ตัวนี้เรียกว่าตัวส่ง ตัวส่งก็จะมีปุ่มของมันอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 แต่เราจะใช้เท่าไหร่ก็ใช้นะครับ หลักการของมันคือกดเบอร์ 1 เครื่องจะสั่น1ครั้ง กดเบอร์ 2 เครื่องสั่น2ครั้ง กดเบอร์ 3 เครื่องสั่น3ครั้ง อย่างเช่นนะครับ อย่างเช่น เรากดเบอร์ 1 เห็นไหมครับ ได้ยินไหม แต่เรากด เห็นไหมครับ1นะครับ ถ้าเกิด2ล่ะ ถ้าเกิด3ล่ะ
3ก็สั่น3ครั้ง4ก็สั่น4ครั้งเลยนะฮะตัวนี้
ถ้าเกิด6ล่ะ
2 3 4 5 6
เห็นไหมครับ มันจะสั่นเป็นจังหวะให้เราบางทีเรารู้ตัวออก บางทีอาจจะเอาไปเล่นกับพวกฝาจอนะครับไปเล่นกับฝาจอไปเล่นกับพวกเอ็กซเรย์นะครับ
ไฮโลสกิด
ทีนี้พวกสกกิดอะไรแบบนี้พอเราไปเล่นพอเขย่าปั้งมาแล้วรู้ตัวออกแล้วเราส่งซิกมาแล้วดูความไกลของมันนะครับ ความไกลเล่นได้ประมาณ 15-20 เมตรนะครับ เล่นได้ไกลมากนะครับ ยิ่งชักเสาเนี่ยชักเสาออกแบบนี้ยิ่งได้ไกลเลย ตัวนี้อยู่นอกวงเลยนะครับ เล่นได้ไกลมากตัวส่งซิกตัวนี้ ซิกก็จะมีอยู่ทั้งหมด8ซิก 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วแต่เราจะเลือกเล่นนะครับ บางคนเอาไปเล่นส่งซิกไพ่บางคนเอาไปเล่นส่งซิกไฮโลแล้วแต่นะครับ ตัวนี้คืออุปกรณ์ส่งซิกนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดใครอยากเข้ามาลองที่หน้าร้านเข้ามาสอบถามได้นะครับ ร้านตั้งอยู่หน้าโรงพยาบาลอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ลองเข้ามา test ดูก่อนว่ามันส่งซิกจริงไหมมันแม่นจริงไหมมันเล่นได้ไกลจริงไหมนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ตัวส่งซิกของช่างบอย